สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YANEW นะวันนี้เราจะไปบริจาคสิ่งของให้กับ หมู่บ้านเด็กเนาะเป็นมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยนะก็คือเราอะโทรไปหาทางมูลนิธิแล้วว่าเขาอะอยากได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากได้นมแล้วก็อยากได้พวกยาสามัญประจำบ้านแล้วก็น้องๆอยากกินหมูกระทะก็เดี๋ยววันนี้เราจะให้ตามที่เขาอยากได้มาเลยตอนนี้เรากำลังไปแมคโครนะเดี๋ยวเราไปซื้อของกัน ที่เรามาแมคโครเนี่ยเพราะว่ามูลนิธิเด็กอ่ะมันอยู่จังหวัดนครปฐมแล้วก็อันนี้มันใหญ่สุดแล้วที่เราจะซื้อพวกของใช้ได้ โอเคเราซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อหมูกระทะ ร้านหนึ่งเจ้าดังนครปฐมนี่ชื่อขนาดชื่อร้านอะมูลนิธิเขาก็ขอมานะว่าเป็นร้านนี้แล้วก็ confirm โดยผู้กินจริง <laughs> ว่าอร่อยจริงแน่นอนก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านหมูกระทะถึงแล้วนะหมูกระทะเจ้าดังนครปฐมน้องๆอาจจะกินเป็นมื้อเย็นเนาะประมาณ 5 โมงเย็นมันจะมีพวกโควิดอะไรเงี้ยด้วยเราจะไม่ได้เจอน้องๆอยู่แล้วก็เดี๋ยวให้ทางร้านไปส่งจะสะดวกกว่ามันมีเตามีอะไรด้วยแล้วก็เยอะอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนิดนึง ก็คือคลิปมันจะออนวันเกิดเราพอดีใช่ไหมแล้วก็เราตั้งใจว่า จะมาแบบแบ่งปันของแล้วก็เลี้ยงข้าวน้องๆคือเราอะไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราทำอะมันยิ่งใหญ่หรือว่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าวันเกิดปีนี้ก็อยากจะทำอะไรดีๆแบ่งปันอะไรให้คนอื่นบ้างเนาะก็เลยมาทำนี่มาถึงพอดีเลยมูลนิธิบ้านเด็ก
Can I have some candy?
But I want to get up close.
I don't even remember what the man looks like.
Hey. What it be like to play with color, the color, yeah. 너무 기다렸던 이 순간. What it be like to play with color, Color, yeah.
แล้วก็เขาจะแบ่งเป็นบ้านๆบ้านๆนะ อย่างเงี้ยก็คือ อยู่ข้างโซนข้างในเนาะเราไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปถ่ายนะมันเป็นพื้นที่ของน้องๆเขา เขาบอกว่ามันมี 40 คนใช่ไหมแล้วว่า 40 คนอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบ อึดอัดหรือว่าแบบเล็กนะ มันก็มีแบบส่วนให้เดินอะมีสนามเด็กเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเล่าเรื่องไอ้มูลนิธิให้ฟังนิดนึงนะ ก็คือเด็กที่เนี่ยเขารับมาจากโรงพยาบาลเนาะ ก็คือน้องอะไม่รู้เลยว่าตัวเองอะเป็นใครมาจากไหนพ่อแม่เป็นใครอะไรเงี้ยโรงพยาบาลอะ แบบเหมือนเด็กถูกทิ้งไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะนำมาส่งที่นี่นะแล้วก็ที่นี่ก็จะดูแลให้จนโตนะ มีข้างในเนี้ยจะมีบ้านแยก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 ไป แล้วก็มีแม่ของแต่ละบ้านเนาะจะเป็นแบบทำหน้าที่ดูแลน้องๆในบ้านนั้นแล้วก็จะส่งให้เรียนหนังสืออะคือมูลนิธิเนี้ยอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะก็จะเรียนโรงเรียนแบบในจังหวัดนครปฐมนี่แหละ สมมติใครเรียนจบแล้วแล้วก็โอเคแบบมี skill ที่อยากจะออกจากบ้านมูลนิธิเนี้ยไปทำงานไป เติบโตข้างนอกอ่ะก็ไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปแล้วแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยก็กลับมาอยู่ที่นี่ได้ก็มาเป็นพี่เลี้ยงดูแลเด็กในรุ่นต่อไปอะไรเงี้ยวัฏจักรก็จะเป็นแบบนี้นะคือมันน่าจะดีกว่านี้ ถ้าเกิดว่าน้องๆเงี้ยไม่ต้องโดนทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเนาะถ้าเกิดว่า น้องได้โตในสังคมที่แบบ พ่อแม่น้องอ่ะเลี้ยงน้องไหวแล้วก็ไม่ต้องทิ้งน้องหรือว่าการที่แบบน้องเกิดมาเงี้ยเกิดมาในความพร้อมมากกว่านี้นะถ้าเกิดว่าระบบประเทศเราอ่ะมันเอื้ออำนวยต่อคนทุกชั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบมูลนิธิหรือว่ามีสังคมแบบเนี้ยลดลงซึ่งมันก็จะดีกว่าที่มันมีแล้วเราก็มาทำอยู่ปลายทางแล้วมันก็ไม่หมดสักทีอะนะประมาณนี้เสร็จแล้วประมาณนี้เนาะที่มาบริจาคก็จริงๆไม่ต้องเป็นวันพิเศษ วันเกิดอะไรงี้ก็วันธรรมดาอยากจะมาก็มาได้นะวันเกิดเนี้ยมันเป็นโอกาสพิเศษที่ทำให้เราแบบเราอยากจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นบ้างหรือว่าใช้เวลากับครอบครัวของเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ ก็ขอให้ถ้าใครเกิดวันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนหรือว่า ขอให้ทุกคนเป็นวันดีๆนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ
Yeah.